กลุ่มมิตรภาพบ้านเป็ดมาแล้วครับ ปิยวรรณเบอร์ 1ปิยวรรณเบอร์ 1
ด้านที่ 4 นะคะ เป็นด้านการศึกษาค่ะ เนื่องจากปัจจุบันเรามีโรงเรียนเทศบาลเพียงแค่ 1 โรงเรียนนะคะ ซึ่งในอนาคตหากมิตรภาพบ้านเป็ดได้เข้ามาบริหารจัดการ ก็อยากที่จะถ่ายโอนโรงเรียนในพื้นที่ตำบลบ้านเป็ดที่สังกัดสพฐ.ในปัจจุบัน ให้เข้ามาอยู่ในสังกัดของเทศบาลเมืองบ้านเป็ด เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการอนุมัติงบประมาณหรือการดูแลบุตรหลานของทุกท่านนะคะ รวมไปถึงระบบการเรียนการสอนที่วันนี้มิตรภาพบ้านเป็ดมองว่าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนตัวอย่างที่น่าที่จะเอามาเป็นแบบอย่างก็คือโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่น มิตรภาพบ้านเป็ดก็อยากที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้ภาพลักษณ์ของโรงเรียนต่างๆ ที่อยู่ในสังกัดของเทศบาลเนี่ยได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนสาธิตเช่นกันค่ะ ซึ่งอาจจะมีการ MOU กันในเรื่องของการเรียนการสอนเพื่อที่จะให้มีแบบแผนแบบอย่างเช่นเดียวกันกับ นักเรียนของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ รวมไปถึงการฝึกอบรมต่างๆ ที่สนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษามีความรู้ความสามารถเพิ่มเติมมากขึ้น อาจจะมีการส่งเสริมในเรื่องของกิจกรรมต่างๆ ที่นอกเวลาเรียนรวมถึงการแข่งขันที่จะเพิ่มทักษะการเรียนการสอนของทั้งนักเรียนในโรงเรียนแล้วก็บุคลากรที่เราจะต้องไปอบรมเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้คุณครูทุกท่านที่เป็นบุคลากรของโรงเรียนในสังกัดของเทศบาล เพื่อที่จะให้คุณครูทุกท่านเป็นผู้มีความรู้ความสามารถที่จะได้นำความรู้นั้นมาสอนเด็กๆต่อไปค่ะ ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา มิตรภาพบ้านเป็ดเชิญชวนคุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านเป็ดผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านไปใช้สิทธิ์ของท่านที่หน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านนะคะ 1 ท่านจะได้รับบัตร 2 ใบนะคะ บัตรสีเหลืองทองนายกเทศมนตรีเมืองบ้านเป็ดกาเบอร์ 1 ปิยวรรณ จิตตมัยค่ะ บัตรใบที่ 2 นะคะ จะเป็นบัตรของสมาชิกสภาเมืองบ้านเป็ดจะเป็นสีเขียวนะคะ 1 ท่านกาได้ทั้งหมด 6 คน บัตรสีเขียวกาสมาชิกสภาเทศบาลเมืองบ้านเป็ดเบอร์ 1 ถึงเบอร์ 6 ยกทีมทุกเขตนะคะ ฝากมิตรภาพบ้านเป็ดไว้พิจารณาขอโอกาสให้มิตรภาพบ้านเป็ดได้มีโอกาสรับใช้คุณพ่อคุณแม่พี่น้องชาวตำบลบ้านเป็ดทุกท่านด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ปิยวรรณเบอร์ 1ปิยวรรณเบอร์ 1กาเบอร์ 1ปิยวรรณ จิตตมัยพร้อมแก้ปัญหาทันทีเบอร์ 1 ถึง 6 ยกทีปิยวรรณเบอร์ 1ปิยวรรณเบอร์ 1กาเบอร์ 1ปิยวรรณ จิตตมัยคนพูดและทำคำไหนคำนั้น ปิยวรรณคน